สงครามโลกที่ครั้งที่สามจะเกิดไหม เกิดไม่เกิด เกิดหรือไม่เกิดมันก็เกิดไปแล้ว อย่างย่อม เกิดไปแล้วอย่างย่อม เกิดไปแล้วอย่างย่อม การที่ไปตรุยบุย การที่ไปตรุยบุยประเทศเวเนซุเอลาเนี่ย มันทำให้ประเทศอีกหลายประเทศกำลังเดือดขึ้นมาปุดๆ แถมยังไปประกาศยึดกรีนแลนด์อีก ประเทศต่างๆก็เดือดปุดๆ รัสเซียเดือดปุดๆ ประเทศจีนเดือดปุดๆ เกาหลีเหนือเดือดปุดๆ ไม่เกิดก็เหมือนเกิดอะตอนนี้กำลังเกิดสงครามประเภทแบบเขาเรียกว่า สงครามจิตวิทยากันอยู่ ทุกคนครั้งที่สามเนี่ย มันจะไม่เกิดก็เหมือนจะเกิดแล้วอะเธอเข้าใจปะตอนนี้ใช่สามประเทศกำลังเล่นสงครามประสาทกันอยู่ตอนนี้ ตอนนี้คุณพี่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย โอ้ผู้นำบ้ากำลังอาละวาดเลย สวัสดีทุกคนตอนนี้มันเกิดไปแล้ว30 50%ถูกต้อง นี่ ตอนนี้อิหร่านก็ต้องระวัง โคลัมเบียก็ต้องระวัง ตอนนี้ประกาศไปไม่ใช่แค่ประกาศแค่จะยึดกรีนแลนด์นะ คือกรีนแลนด์เนี่ยอยู่ภายใต้อาณาจักรของเดนมาร์ก เดนมาร์กเนี่ยปกครองโดยระบอบนะคะประชาธิปไตยกษัตริย์ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยกรีนแลนด์เนี่ย เขาเป็นประเทศภายใต้การปกครองของเดนมาร์กแล้วก็ อาณานิคมของเดนมาร์กแล้วกรีนแลนด์มีประชากรแค่50,000คนเอง มึงจะเอาอะไรไปต่อกรอ่ะถ้ามันจะยึดมันก็ยึดได้กำลังทหารอะไรไม่มีสักอย่าง ก็มีแต่ทหารเดนมาร์กอ่ะ